สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ปลูกได้ต้องขยายเป็น อันนี้ต้นแมงลัก นี่กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ ช่วยขับถ่ายขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดี เราจะเหลือต้น ให้เขาแก่ แล้วเราจะเอาเมล็ดไปหว่านๆโรยเอาไว้ เนี่ย ถ้าปลูกลงพื้นดินนะ เมล็ดมันร่วงตรงไหน มันก็จะงอกขึ้นมาเพียบเลย เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง นะ เนี่ยรูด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 หว่านๆโรยไว้ ตรงเนี้ยก็เป็นที่ที่เคยปลูกแมงลัก แล้วเราก็หมักดิน เอาเศษอาหารมาหมัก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 ใส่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 ไว้ แล้วโรย หอมหอม หลายคนชอบนะแมงลักเนี่ย ภาคอีสานเรียกผักอีตู ผักอีตูนี่ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองนะ ปลูกกินเองเนี่ยสบายใจ นี่ รูดไป รูดเยอะๆ ถ้างอกมาเยอะๆก็แยกเอา เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรง เดี๋ยวก็งอกมาเอง เนี่ยวิธีการปลูกของเราวิธีการขยายของเรา ถ้าทุกคนเข้าใจธรรมชาติแล้วมันก็จะปลูกไม่ยาก ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ เดี๋ยวเราก็ได้ต้นพืชต้นผัก รดน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ปลูกได้ต้องขยายเป็น โอมจะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวย ให้มาลง เสน่ห์ นะ ง่ายมาก ไปเลยเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วบั้นปลายมันจะมีความสุข ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ สนุกสนานกับการปลูกผัก แค่นี้นะ